สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมที่วัดแห่งนี้เนาะ วัดทับทันโคกสวายนั่นเองนะท่านผู้ชม เรามาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ ในช่วงบ่ายของวันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศยามเที่ยงนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เราจะมาขอตัวเลข กับแม่ชบานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันกับแม่ชบานะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขอรูปแม่เนาะ เราขอ2ตัวตรงๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากดูคลิป3ตัวนะท่านผู้ชมก็เข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงได้นะท่านผู้ชม แต่คลิปนี้เราขอแม่ชบา2ตัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าวันนี้แม่ชบาจะตัวเลขตัวไหนกับเราในงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2564 นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันเนาะกับ2ตัวเลขรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ มาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ขอให้แม่ชบาช่วยเขียนตัวเลขปรากฏตัวเลขให้เราเห็นชัดเจนด้วยนะแม่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ในคลิป ที่เราขอ2ตัวล่างนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนกับแม่ชบาเนาะ ที่ท่านจะให้2ตัวตรงๆในงวดนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดมินมองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ให้ท่านผู้ชมดูซิว่าจะเห็นเหมือนกันกับแอดมินหรือเปล่านะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดมินมองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูว่าท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูซิว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมว่าเห็นตัวเลขตัวเดียวกันกับแอดมินเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะกับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขที่ขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมตัวเลข ซึ่งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ1 2 3เห็นอยู่3ตัวนะท่านผู้ชม6 5 3นะท่านผู้ชมเนาะ6 5 5 6ท่านผู้ชมนะ5 3 3 5เนาะหรือจะเป็น6 3 3 6ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม6 5 3นะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอยู่3ตัวเนาะ6 5 5 6ท่านผู้ชมนะ5 3 3 5รวมทั้ง6 3 3 6ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมว่าเห็นเหมือนกันกับแอดมินเทพหรือเปล่านะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนไหม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ6556นะท่านผู้ชม5335หรือจะเป็น6336ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ